สวัสดีนักศึกษาใหม่ทุกท่านนะครับ ก็สำหรับในเรื่องของค่าธรรมเนียมการศึกษานะครับ ก็มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ก็ได้ ให้ความช่วยเหลือนะครับในสถานการณ์วิกฤตโควิดนะครับ โดยมีการลดค่าธรรมเนียมการศึกษาให้นะครับ ซึ่งมหาวิทยาลัยก็ได้ชี้แจงไปแล้วนะครับ ผมก็ขอชี้แจงซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นในลงในรายละเอียดนะครับ ก็ในส่วนของหลักสูตรสทบนะครับ ก็มีการลดค่าธรรมเนียมนะครับ 4,500 บาทนะครับ ก็ประมาณ 15.5% นะครับ แล้วก็ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตนะครับ ก็ลด 4,500 บาทเหมือนกันนะครับ รวมไปถึงหลักสูตรใหม่นะครับ ก็คือภูมิสถาปัตยกรรมศาสตร์บัณฑิตนะครับ ก็ลด 4,500 บาทนะครับ ในส่วนของ หลักสูตรปริญญาโทนะครับ ภาคไทยนะครับ ภาคปกตินะครับ ก็ลด 4,500 บาทนะครับ นอกจากนั้นในหลักสูตรนานาชาติของคณะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตร ไอเดียนะครับ หลักสูตร Joint Degree นะครับ แล้วก็หลักสูตรรวมไปถึงหลักสูตรปริญญาเอกนะครับ ก็มีการลดค่าธรรมเนียมการศึกษา ทั้งหมดนะครับประมาณ 10% นะครับ ก็ราวๆ 9,000 บาทนะครับ อันนี้ต่อภาคการศึกษานะครับ ถ้ารวม2ภาคการศึกษา นะครับ หลักสูตรปกติเนี่ยก็จะลดถึง 9,000 บาทนะครับ ส่วนในหลักสูตรของภาคอินเตอร์เนี่ยก็จะลดไปจนถึงประมาณ 18,000 บาทนะครับ ในเรื่องของการบริหารจัดการพื้นที่นะครับ ก็ เรื่องของการเข้าออกทางเข้าออกคณะนะครับ เราก็ยังคงมาตรการนะครับ เพื่อให้นักศึกษาทุกคนนะครับ รวมไปถึงผู้ปกครองมีความมั่นใจนะครับ ว่าบุตรหลานของท่านนะฮะหรือว่าตัวนักศึกษาเองเนี่ยจะได้เข้ามาใช้พื้นที่นะครับ ที่มีมาตรฐานของความสะอาดตามมาตรฐานสาธารณสุขนะครับ เราดูเกณฑ์ของ ประเทศเป็นหลักนะครับ แล้วก็ผ่อนคลายนะครับเป็นไปตามระยะที่ มาตรการต่างๆที่ออกมานะครับ ซึ่งในเบื้องต้นณวันนี้นะครับ เราก็กำหนดจุดทางเข้าออกจุดเดียวนะครับ เพื่อ control จุดเข้าออกนะครับ1จุดนะครับ อยู่บริเวณด้านหน้าคณะครับ ก็มีการลงชื่อนะครับ หรือใช้วิธีการสแกนก็ได้นะครับ แต่จะมีการกำหนดจุดเข้าออกเพียงจุดเดียวนะครับ รวมไปถึงเรื่องของมาตรการที่เราขอความร่วมมือนะครับ ให้ทุกคนสวมหน้ากากนะครับ ถ้าเกิดใครไม่สวมเราก็จะไม่อนุญาตให้ผ่านจุดคัดกรองนั้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการ เตรียมนะครับพื้นที่ที่ ทำความสะอาดนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเราได้วางแผนนะครับเรา ตามรอบของการทำความสะอาดเดิมของเราเนี่ยนะครับ เราเพิ่ม รอบในการทำความสะอาดนะครับ เพิ่มขึ้นไปประมาณ 30% นะครับ ก็คือว่าจะมีความถี่ในการทำความสะอาดมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมี มาตรการในการที่จะกระจายจุด จ่ายแอลกอฮอล์นะครับในการฆ่าเชื้อต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะครับ จากเดิมที่เราเคยวางไว้นะครับตอนที่อยู่ในมาตรการ โควิดเนี่ยนะครับ ตอนนี้ถ้าเปิดเทอมนะครับเราจะรองรับนักศึกษา มากขึ้นเนี่ยเราก็เตรียมที่จะกระจายนะครับเรียกได้ว่าทุกๆไม่ถึงระยะ50 เมตรนะฮะต้องเจอ ที่กดปุ่ม กดแอลกอฮอล์นะครับในส่วนของ คำถามที่ถามกันมาเยอะนะครับก็คือเรื่องของ ห้องปฏิบัติการสตูดิโอนะครับ ในขั้นต้นนะครับภาคการศึกษาที่1เนี่ยมีการประกาศให้เป็นการเรียนการสอนออนไลน์ทั้งหมดนะครับแต่พื้นที่ปฏิบัติงานนะครับเราเล็งเห็นว่าเราก็ควรที่จะต้องบริการนักศึกษาเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า แต่อาจจะมีการจัดรูปแบบใหม่นะครับในอดีตเนี่ยเราเคยจัดห้องสตูดิโอตามหลักสูตรนะครับทุกหลักสูตรก็จะมีห้องกระจายอยู่ทุกหลักสูตรนะครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับเพื่อให้มันเป็นการบริหารจัดการทรัพยากร ตามระยะที่ รัฐบาลกำหนดเนี่ยนะครับเราเลยจำเป็นที่จะต้องใช้ลักษณะ สตูดิโอรวมนะครับก็คือว่าให้นักศึกษาในหลักสูตรปริญญาตรี นะครับทุกหลักสูตรเนี่ยนะครับเข้าไปใช้พื้นที่สตูดิโอเดียวกันนะครับโดยมีการจัดพื้นที่นะครับระยะห่างเนี่ยนะครับอย่างเพียงพอต่อความปลอดภัยนะครับก็มาตรฐานของทางรัฐนะครับประกาศไว้1 เมตรเราก็เผื่อไว้นะครับเพื่อความสบายใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสตูดิโอรวมเราเนี่ยสามารถรองรับการใช้งานได้ถึง155 คน นะครับก็ค่อนข้างจะสูงนะครับถ้าเทียบกับแผนการสอนของการสอนออนไลน์เนี่ยนะครับก็ จำนวนขนาดนี้ก็ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับรวมไปถึงเรื่องของการ provide facility อื่นๆนะครับอาทิเช่นโต๊ะเขียนแบบนะครับสำหรับบางวิชานะครับน้องๆอาจจะไม่ต้องกังวลว่าตัวเองไม่มีโต๊ะเขียนแบบจะสามารถที่หอพักนะครับแล้วจะเอาที่ไหนเขียนนะครับก็ทางสตูดิโอรวมก็มีการ จัดเตรียมนะครับโต๊ะเขียนแบบไว้ให้นะครับ ในส่วนของการเปิดปิดนะครับสตูดิโอคงไม่ได้เปิดเท่ากับเวลาปกตินะครับเพราะว่าเราต้องเว้นระยะเวลาไว้สำหรับการที่จะระบายคนเข้าออกแล้วก็เวลาที่จะต้องเข้าไปเตรียมทำความสะอาดนะครับเพราะว่ารอบทำความสะอาดเนี่ยจะ เยอะกว่าปกติก็ จากเดิมที่เราเคยเปิดตั้งแต่เช้านะครับจนถึง3 ทุ่มนะครับตอนนี้ก็ขอปรับเวลาลงมานะเป็น9 โมงเช้านะครับแล้วก็จบที่ประมาณเวลา5 โมงเย็นนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางหลักสูตรแล้วก็ทางวิชาได้รับทราบแล้วนะครับก็ไปจัดการในเรื่องของการบริหารการสั่งงานนะครับให้เป็นไปตามเงื่อนไขของการที่เรา provide พื้นที่ให้นะครับเพราะฉะนั้นจะไม่มีเรื่องของโหลดงานที่เกิน เวลานะครับนอกจากห้องสตูดิโอแล้วนะครับก็ยังมีพวกพื้นที่ส่วนกลางอื่นๆนะครับ พื้นที่พักคอยนะครับแล้วก็มีการจัด เตรียมนะครับ พื้นที่ห้องศตวรรษที่ 21 ห้องการเรียนรู้สื่อสมัยใหม่เนี่ยนะครับก็ในภาคการศึกษาที่ 1 เรายืนยันว่าเราเปิดนะครับเราให้บริการนักศึกษาอย่างเต็มที่นะครับตามมาตรฐานความปลอดภัยนะครับจากที่เคยอาจจะจุได้ 50 คนเราขอลดจำนวนลงนะครับเพื่อให้มันเกิดระยะห่าง ที่เหมาะสมกับสถานการณ์นะครับก็อาจจะรองรับได้ประมาณสัก 20 คนนะครับ ส่วนพื้นที่ห้องสมุดนะครับก็เปิดให้บริการ ยืมคืนนั่งอ่านนะครับแต่ในส่วนโซนที่เป็นโซน นอนโซนเอนตัวโซนอะไรบริเวณนั้นเราขอสงวนไว้ก่อนนะครับเพื่อลดความเสี่ยงนะครับในการที่จะ แพร่กระจายโรคนะครับ แล้วก็ในเรื่องของห้องปฏิบัติการไม้เหล็กนะครับเราก็ดูตามแผนการสอนของอาจารย์ที่ส่งมาเป็นหลักนะครับ ว่าตอนนี้อาจารย์ได้ส่งมาแล้วนะครับว่ามีความต้องการที่จะใช้ห้องปฏิบัติการไม้เหล็กนะครับก็เราก็เตรียม เรื่องของการจัดระยะนะครับของแต่ละอุปกรณ์นะครับแล้วก็การจัดเวรยามเข้าไปตรวจตรา ให้การสนับสนุนนักศึกษาในการทำงานนะครับรวมไปถึงเรื่องของการกำหนดพื้นที่ต่อคนครับให้เกิดความปลอดภัยทั้งในเรื่องของการใช้เครื่องมือเองแล้วก็เป็นระยะในการปลอดภัยที่จะแพร่เชื้อนะครับแล้วก็มีมาตรการที่จะเข้าไปทำความสะอาดเครื่องมือและอุปกรณ์ทุกชิ้นนะครับครับในส่วนของผมก็คงจะมี รายละเอียดนะครับในการนำเสนอแค่นี้นะครับนักศึกษาคนไหนที่มี คำถามที่เกี่ยวข้องกับการใช้พื้นที่นะครับการบริการนะครับก็สามารถติดต่อนะครับขอ ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวทางอาจารย์แผ่นดินและก็ทีมงานคงจะมีรายละเอียดว่าจะติดต่อเข้าไปในบริเวณไหนนะครับเราพร้อมที่จะรับฟัง ทุกความคิดเห็นนะฮะแล้วก็รับฟังในเรื่องของการที่จะ แลกเปลี่ยนนะครับในการพัฒนาการบริการนะครับเพราะว่าเราเจอในสถานการณ์ที่ทุกคนก็เพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกนะครับก็หวังว่าเทอมนี้นักศึกษาทุกคนคงจะสามารถปรับตัวนะฮะเข้ากับ การเรียนการสอนแบบใหม่นะครับในมหาวิทยาลัยรวมไปถึงในเรื่องของสถานการณ์ใหม่ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ